เพื่อความปลอดภัย ลีเดีย โละทริปสงกรานต์ เผยตั้งแต่สิ้นปีทิ้งตั๋วเครื่องบิน 30 ใบ ทั้งหวั่นและวิตกกังวลกันทั่วหน้าเลยทีเดียว หลังจากที่เชื้อโควิด-19 กลับมาแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว และเป็นวงกว้างกันอีกครั้ง ซึ่งการกลับมารอบนี้ก็เห็นว่ามีเหล่าคนบันเทิงติดเชื้อและแห่กักตัวกันระนาวเลยทีเดียว ขณะที่ทางด้านลีเดีย ศรัณรัตน์ ดีน คุณแม่ลูกสองที่เคยติดเชื้อโควิด-19 ในระลอกแรก และรักษาอาการจนกลับมาหายดีแล้วนั้น ล่าสุดสาวเจ้าก็ได้เผยมุมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวในเชิงว่าได้ยกเลิกทริปเที่ยวอีกแล้ว ซึ่งทริปภูเก็ตในช่วงสงกรานต์นี้ก็ถูกยกเลิกด้วยเช่นกัน และตั้งแต่สิ้นปีที่ผ่านมา เธอนั้นมีตั๋วเครื่องบินที่ไม่สามารถใช้และคืนเงินได้สะสมประมาณ 30 ใบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับเพื่อลดความเสี่ยงเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของทุกคนในส่วนรวม โดยงานนี้สาวลีเดียก็ได้โพสต์คลิปเก่าเมื่อไปเที่ยวทะเลลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับแนบแคปชั่นบอกว่า ถึงเวลายกเลิกทุกทริปอีกแล้ว ยกเลิกการเที่ยวช่วงสงกรานต์อดไปภูเก็ตอีกแล้วเป็นรอบที่ 2 ตั๋วเครื่องบินตั้งแต่สิ้นปีมีสะสมอยู่ในมือประมาณ 30 ใบที่ใช้ไม่ได้และคืนเงินไม่ได้ แต่เพื่อลดความเสี่ยงเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของทุกคน โดยเฉพาะผู้ใหญ่และเด็กๆก็ต้องยอม สำหรับเราแค่การไม่ได้เที่ยวแต่สำหรับหลายๆคน อาจหมายถึงการไม่ได้กลับบ้านไปเจอครอบครัว ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะคะ สู้อดทนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ